สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะกลับมารีวิวในส่วนของที่เป็นกระเป๋าเป็นทรง backpack บ้างนะครับ ก็ ตลอดเวลาที่ทำคลิปมานะครับยังไม่เคยรีวิวกระเป๋าพวกที่เป็น backpack เลยนะครับ เนื่องจากว่าตัว backpack ผมค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ แล้วก็ โอกาสในการใช้งานก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ backpack สักเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าไปเที่ยวเดินทางไกลเดินเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องการความสุขสบายก็คือว่าจะพกเป็น backpack ไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเปิดแบรนด์เกี่ยวกับโลกของแบรนด์ tumi บ้างนะครับ ก็สำหรับที่ผมมีจะเป็น backpack ของแบรนด์ tumi นั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับจำไม่ได้แล้วว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ แต่ว่ามันดูมินิมอลนะครับ สวยงามดีนะครับ แล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ผมใช้กับแบรนด์ tumi นะครับ ก็เลยลองใช้ดูนะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบมากๆโดยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใบนี้นะครับเป็นกระเป๋า backpack ของ tumi นะครับ ก็ผมใช้มาแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะใช้ไป เที่ยวต่างประเทศ ล่าสุดก็คือใช้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ใช้งานค่อนข้างดีเลยนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ยในส่วนของกระเป๋าแบรนด์พวกนี้นะครับ ก็ เนื่องจากแบรนด์ tumi เนี่ยเขาจะดังในส่วนของการที่จะทำเป็นพวกวัสดุที่เป็นไนลอนอะไรเงี้ยนะครับ ก็คล้ายๆกับ Prada แต่ผมว่าไนลอนเขามันจะมีความที่จะแบบ ดู คงทนมากกว่าของ Prada ก็คือมันจะดูมีความแบบ ทัฟหรือว่าแน่นหนามากกว่าของที่เป็น Prada นะครับ ก็เลยคิดว่า เขาน่าจะคงทนมากกว่า เพราะว่าไปต่างประเทศเงี้ยเวลาเราแบบ เดินทางอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเกิดคล้ายๆว่าอุบัติเหตุที่ไปชนหรือว่าแบบต้องไป เก็บของหรือว่าบางทีเราขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยต้องวางกับพื้นต้องเก็บตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากนักนะครับ ก็เลยวันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับพวกแบรนด์ของ tumi ที่เป็น backpack นะครับ ตรงฐานเขานับอยู่จะอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เซนนะครับ ถ้ากางในส่วนของที่เป็นตัว flap ตัวนี้ โดยรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่เกือบเกือบหกสิบ เซนได้นะครับ ความกว้างฐานอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะครับ สิบสอง เซนครับ โทษที ตัวนี้นะครับ structure เขาก็จะเป็นการ combine อ่า combine นะครับ ในส่วนของวัสดุที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัวไนลอนนะฮะ ตัวหนังเขาจะทำในส่วนที่เป็นฐาน แล้วก็คลิปตามพวกสายสะพายต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกหูหิ้วตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นไนลอนหมดเลยนะฮะ ตัวนี้นะเป็นสีดำนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะฮะ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นคล้ายๆวัสดุที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีการเขียนว่า tumi ไปบนนี้นะครับ ซึ่ง ไม่ต้องกลัวเรื่องของความที่แบบ ไปโดนอะไรขูดแล้วมันจะลอกนะ มันไม่ลอกเลย มันเป็นแบบคล้ายๆแบบ กัดลงไปข้างในนะครับ ฝังไปเลยนะครับ ใช้เล็บใช้อะไรเงี้ย มันไม่สแครช แล้วก็แบรนด์อะไรเงี้ย มันไม่ขูด ไม่ ไม่ ไม่สึกหรอออกไปนะฮะ ตัวนี้นะครับ วัสดุเขาก็จะเป็นทำ ผมไม่รู้อะไรก็เป็นชุบเงาแหละ แล้วก็มีความค่อนข้างคงทนนะครับ ก็คือใช้ไปยังไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านของการลอกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านในก็จะเป็น ทำ backpack มาแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่เวลาเราใส่ของก็คือว่ามันจะเป็นทรงแบบบังคับให้เป็น flap เพื่อที่จะปิดลงไปนะฮะก็ข้อดีของเขาวิธีการทำแบบนี้ทำให้เราเปิดของเปิดใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็ใส่ของได้ค่อนข้างจุเลยนะฮะ ซิปนะครับก็จะเป็นในด้านของตัว L ตั้งแต่ด้านบนลงมา โค้งลงมาตามขอบกระเป๋าจนถึงด้านล่างครับ ทำให้วิธีการที่เราเปิดกระเป๋าเนี่ยมันสามารถทำได้สะดวกก็คือว่าสมมุติเวลาเราสะพายใช่ไหมฮะ เราก็สะพายมันขึ้นมาข้างหน้าแล้วเวลาเราหยิบของอะไรเงี้ย เราก็ลูดแค่ฝั่งเนี่ยปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบ คว้าหาของควานหาของนี้ได้เลย ก็คือ สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกนะฮะด้านในนะครับก็จะเป็นการบุด้วยผ้าปกตินะครับ ก็มีความหนาค่อนข้างดีนะฮะ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ พอดีว่าตัวกล้องกับตัวกระเป๋ามันอยู่ค่อนข้างใกล้กันอาจจะแบบ ดูแบบลำบากหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้คือลองจับแหกออกมาเยอะๆเลยนะครับก็จะเห็นว่ามัน ปากกระเป๋าใหญ่นะครับใส่อะไรเนี่ยใส่ได้ง่ายแล้วก็ใส่ของชิ้นได้ใหญ่ๆนะฮะ ด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซีอ่าเขาเรียกว่าอะไร serial number นะครับ เป็นโลหะแปะหมุดกับกระเป๋ามาด้านนี้นะครับพร้อมตัว คิว อาร์ code นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งติดกับกระเป๋าด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น แบรนด์แล้วก็ story ของแบรนด์คล้ายๆของแบรนด์โค้ชอะไรเงี้ย เราก็จะมีเป็นตัว letter แล้วก็เย็บติดเอาไว้นะฮะ ด้านในตรงนี้นะครับมันจะเป็นซิปเปิดปิดสามารถหยิบของทะลุได้กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นช่องซิปด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะใช้เวลาเราใช้แล้วว่าหลังจากที่เรา ใช้งานเนี่ยก็ควรที่จะปิดซิปเนื่องจากว่าไม่งั้นมันจะทำให้เรา เรียกอะไรพกพาแล้วก็ มันจะเลอะเทอะไปนะครับแล้วก็ควรจะปิดแบบนี้นะฮะแล้วก็ ถ้าอยากให้เรียบร้อยก็คือว่าใช้ตัวที่เป็นเนี่ยกัดลงไปข้างในนะครับตรงๆแบบนี้แตกลงไปก็จะเป็น ทรง backpack ที่สวยงามนะครับ โอเคอันนี้จบช่องด้านหน้านะครับต่อไปช่องด้านหลังนิดนึงนะครับช่องด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง component แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่คอมพิวเตอร์ก็ได้หรือว่าของกระจุกกระจิกที่มันเป็นทรงแบนๆหรือว่า iPad อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นช่องทรงแบบตรงๆนะครับข้างในก็จะมี อ่าเขตแบ่งแยกนิดนึงนะครับไว้ใส่พวกเอกสารอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่บอกไปนะก็จะเป็นช่องซิปนะครับตรงนี้นะฮะก็คือสามารถรูดแล้วก็สามารถใช้ สามารถหยิบของได้จาก ตัวเมนช่องหลักนั่นเองนะก็คือว่ามันสามารถทะลุกันได้แล้วก็สามารถหยิบของด้วยกันได้นะฮะ ก็คือผมเข้าใจว่าสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกอย่างเช่นที่บอกไปคือว่าสมมติเราสะพายกระเป๋าขึ้นมาด้านหน้าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือว่าถ้าเราจะอยากจะหยิบช่องข้างหน้าอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่รู้กันที่เรา ที่เราทำให้ดูเนี่ยฮะก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยกว่าจะเปิดทีมันจะมีความลำบากนิดนึงก็คือว่ามันต้องเปิดตัวนี้ตัวนึงนะครับดึงอะไรออกมาอย่างนี้กว่าจะรูดซิปแล้วก็เนื่องจากกระเป๋าเขามันทรงสูงกว่าเราจะเอามือเอื้อมเข้าไปหยิบอะไรข้างในเนี่ยมันลำบากนะฮะเขาเลยมีช่องทางลัดให้เราสามารถล้วงหยิบได้จากช่องด้านหลังที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ย บางทีเราลนอ่ะแบบ รีบควานหาของอะไรเงี้ยอย่างเช่นจะหยิบ iPad หรือหยิบแผนที่อะไรเงี้ยบางทีแบบกว่าจะหยิบเสร็จกว่าจะเปิดช่องได้อะไรเงี้ยมันแบบเสียเวลาวุ่นวายครับการที่เขามีช่องทางลัดให้เงี้ยถือว่าทำให้เรา หาของได้เร็วแล้วก็พวกกระเป๋าใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่มีช่องทางลัดอะไรเงี้ย ของเวลาใส่มันจะไปกองกันแล้วมันทำให้เราหยิบของได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้นะครับอันนี้จบ ด้านหน้านะครับด้านกลางนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับ คราวนี้มาที่ด้านหลังเนี่ยตามเอกลักษณ์ของ tumi นะครับเขาก็จะมีในส่วนของช่องช่องหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้สามารถที่จะเสียบกับตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรหูของกระเป๋าเดินทางได้นะครับก็คือเสียบเข้าไปแบบนี้เวลาที่เรา turn ของ turn กระเป๋าไว้บนพวกกระเป๋า luggage อะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะยึดกับตัวกระเป๋าเดินทางได้โดยสวมเข้าไปด้านบนที่เป็น อ่าหูหิ้วนะครับทำให้กระเป๋ามันไม่หล่นลงไปนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับช่องหนึ่งแล้วก็เป็นสายสะพายนะครับที่ถูก strap ด้วยตัว แผ่นหนังทั้งหมดนะครับ ก็ตามจริงวันนี้อาจจะแบบมีหอบหอบปากนิดนึงนะครับพอดีว่าอย่างที่บอกไปเป็นเป็นภูมิแพ้นะครับก็คือว่าตอนนี้ในส่วนของเสียงอาจจะเพี้ยนแล้วก็หายใจค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นโควิดนะครับก็คือว่า test เอ ที เค แล้วนะผลเป็นลบนะครับไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไปหาหมอแล้วด้วยคุณหมอว่าเป็นภูมิแพ้จมูกบวมทำให้หายใจค่อนข้างลำบากได้นะครับก็คงไม่รบกวนเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับก็ตามจริงแล้วก็พอดีก็คิดว่าวันนี้คงไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็เลยคิดว่ามาทำคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีเล็กน้อยบ้างพยายามที่จะไม่ให้หอบมากเกินไปอะไรเงี้ยบางทีเป็นคนที่ ติดพูดเร็วอะไรเงี้ยครับอาจจะทำให้แบบบางทีมันก็เลยหอบง่ายยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ คราวนี้นะครับมาดูในส่วนที่เป็น ตัว letter นี้เขาก็จะมีการ stamping ตัวคำว่า brand tumi ไปนะฮะ จากการใช้งานไปแล้วเนี่ย ตัวสายตรงเนี้ยคงทนนะครับยังไม่เคยมี accident อะไรนะครับก็คือว่ายังไม่ได้แบบมีรอยฉีกขาดอะไรมากนักเพียงแต่ว่าอาจจะมี defect ตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เคยใช้ไปแล้วแบบ ขอบหนังการยากาวอาจจะแบบปริไปบ้างตามอายุการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ก็เพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาดูแต่ว่า ไม่ได้เป็น matter เท่าไหร่ก็สามารถยังใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ มีการใช้พวกโลหะพวกนี้นะครับ ในการใช้ในส่วนของ ตัวสายสะพายก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่มินิมอลแล้วก็ดูที่เป็น luxury ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเหมาะกับ คนที่ต้องการแบบพกพาเดินทางแบบลุยๆก็ได้จริงมันพวกนี้มันก็คือทำงานได้เหมือนกันนะครับ คือผมทำงานบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็จะคิด การใช้แบรนด์ Tumi มากเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า Messenger Bag หรือว่า Backpack นี้เขาก็ไปทำงานนะครับ เนื่องจากว่าผมว่าแบรนด์นี้มันทนแหละ คนญี่ปุ่นเลยชอบใช้นะฮะ ก็คือมันสามารถที่จะใช้ได้กับหลากสไตล์ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าทำงานก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้นะครับก็มาดูอยู่มาดูกันที่ด้านก้นบ้างนะครับ ด้านก้นกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะทำเป็นหนังเลยนะฮะ เป็นหนังตรงฐานตรงนี้ก็คือข้อดีทำให้ตัว กระเป๋าที่เป็นผ้าไนลอนเนี่ยบางทีเราวางกระเป๋าแล้วกระเป๋ามันจะฉีกขาดได้อะไรเงี้ยฮะก็เขาก็จะใช้เป็นหนังทำในส่วนของที่เป็นฐานแทนนะครับแต่เชื่อไหมว่าหนังของ Tumi ทำดีมากเลยผมยังงงเลย เพราะถ้าทุกคนดูนะพวกมุมอะไรเงี้ย ปกติแล้วถ้าเป็นหนังพวกมุมอะไรเงี้ยเวลาเราใช้ไปนานๆอ่ะหนังมันจะไปก่อนเลยหนังมันจะลอกแต่ว่าของ Tumi เนี่ยยังไม่เคยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้แบบระมัดระวังมากบางทีแบบไป เที่ยวอะไรเงี้ยมุมมุมไปกระแทกกับอันนู้นนี่บ้างแต่แบบยังไม่เคยเป็นสแครชเลยเนี่ยถ้าดูใกล้ๆอ่ะ มันยังสวยงามของมันอยู่เลยเพราะตะเข็บอะไรเงี้ยก็ยังไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ถือว่าจริงแบรนด์ Tumi เนี่ยเป็นแบรนด์น่าจะแบรนด์ของอเมริกาถ้าจำไม่ผิด เป็นแบรนด์ที่แบบ ผมว่าทนอะตัวไนลอนเองก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องขาดนะครับดูแลรักษาง่ายแค่เช็ดอะไรเงี้ยโดนฝนก็แบบไม่เป็นคราบน้ำไม่เป็นคราบ อะไรด่างๆอะไรเลยตัวหนังตรงนี้เองที่ใช้ก็ยังไม่มีรอยยังไม่มีปัญหาหูหิ้วหูจับเองเนี่ย ก็ยังไม่มี defect ไม่มีการปริขาดของตัวหนังนะครับเนื่องจากว่าเวลาอย่างที่รู้กันนะว่าผมมาชอบที่จะพกของอะไรเยอะๆเวลาไปไหนทีอ่ะก็พกมันไปทุกอย่างแล้วก็ การใช้พวกนี้มันจะต้องคงทนเพราะฉะนั้นหูหิ้วของเขาเนี่ยผมว่ามันก็แบบ ถือว่า ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหน้าลืมไปนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าช่องน้อยๆนะครับสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์เขียนว่า Tumi นะครับ เป็นหนังที่สแตมป์แล้วก็เย็บติดเอาไว้ที่กระเป๋าด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับด้านหน้าก็ ก็จะเป็นแบบพวกแบบ ใส่อ c เซสซอรี่ได้เยอะนะครับเขาก็จะทำเป็นตัวแบบกระเป๋าเจาะใส่การ์ดให้ด้านหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีซิปเล็กซิปน้อยนะครับ เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้ก็ถือว่าใส่ได้เยอะเลยนะว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์ card holder พวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกแบตสำรองอะไรเงี้ยเก็บไว้ด้านหน้าก็ใช้งานหยิบจับได้ง่ายดีแล้วก็จะจุของได้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คืออันนี้คือด้านข้าง แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ เอกลักษณ์ของ tumi คือว่าเขาจะมีในส่วนของที่เป็น ถ้าเป็นพวกกระเป๋าใบใหญ่ๆเขาก็จะมีพวกเป็น luggage tag เอาไว้ให้นะครับ ในตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า tumi นะครับ ห้อยไว้ด้านข้างแบบนี้ สามารถที่จะปลดออกได้นะครับ ก็คือว่าปลดแบ็คออกมา แล้วก็รูดจากตัว belt พวกเนี้ยคลายออกมา ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับ ใครที่อยากจะปลดออกก็ปลดได้สำหรับใครที่อยากใช้นะครับ ด้านในเขาก็จะมีให้เขียนชื่อเขียนอะไรไป ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้เขียน เพราะว่าไม่นั่นแหละโรคจิตก็คือว่าไม่อยากให้ของที่เขาให้มามันเสียหายอะจริงๆมันก็แบบถ้าใครที่แบบชอบแบบเขียนอะไรลงไปก็เขียนเป็นชื่อเราได้ แต่ผมกลัวแค่แบบเขียนไม่สวยแล้วมันจะไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เขียนอะไรลงไป ส่วนส่วนมากก็คือจะหากระดาษแล้วก็มาเขียนชื่อตัวเองใส่แทนลงไปนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะมีตัวนี้นะครับ คล้ายๆว่าเป็น name tag อ่ะ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรของ tumi นะครับ ทุกๆใบเขาจะมีแบบนี้นะฮะ ก็คือว่าสามารถที่จะทำ hot stamping คล้ายๆของ แอล วี เลย ก็คือว่าสามารถทำเป็นชื่อเราเอง personal personalize ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวคล้ายๆว่าเป็นฐาน ตรงนี้เขียนว่า tumi นะฮะ อาจจะเยินไปนิดนึงเพราะว่าใช้งานบ่อยนะครับ อืม แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้อันนี้เขาน่าจะตอนแรกเขาบอกว่าจำกัดที่สี่ตัวอักษรมั้ง แต่ผมเห็นตัว alphabet เขาเนี่ย มันยัดชื่อผมไปได้เต็มที่เลยเนี่ยจะเห็นว่ามันแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็เลยเขียนว่า SAMON นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ ซึ่ง name tag ตรงนี้สามารถที่จะไปทำได้ทุกๆที่ที่เป็นช็อปของ tumi นะครับ เพราะก็จะมีเครื่องในการทำ แล้วก็รอไม่นานนะฮะ ตรงนี้มันวิธีการใช้อ่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆหนังแล้วก็แปะไปด้วยกาวคล้ายๆแบบกาวเขาเรียกว่าอะไรกาวยางอะไรเงี้ยฮะ แปะลงไป ซึ่งวิธีแกะเนี่ยเขาก็ใช้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าผมอะไรไม่ทราบสิ่วหรืออะไรเนี่ยฮะหรือตะไบที่มันแบบแงะขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับความจริงแล้วเขาบอกว่ามันเราสามารถเปลี่ยนได้ฟรีเลยนะ แต่ผมยังไม่เคยไปเปลี่ยนอีกรอบ จริงว่าจะไปเปลี่ยนเป็นฟอนต์เป็นตัวย่อชื่อผมแทนนะฮะ ก็ว่าจะลองไปดูอีกที แต่ว่าไม่ได้พกกระเป๋าไปก็เลยไม่มีโอกาสไปได้ทำนะครับเขาบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะลองไปทำดูอีกทีนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งใบนี้นะครับผมซื้อที่ King Power นะครับ ตอนนั้นซื้อก่อนที่จะไปเที่ยวนะครับ ก็เลยไปซื้อที่รางน้ำก่อน ตอนนั้นมันเซลล์ด้วยนะครับจำไม่ได้ประมาณเท่าไหร่ น่าจะหมื่นสามพันเนี่ยครับ ลดจากประมาณเกือบสองเกือบสองหมื่นนะครับ ก็ถือว่าได้ในในราคาดีนะครับ แล้วก็แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มันหมดไปหรือยังนะฮะ ถ้ามีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีทรงที่คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าลองไปหาดูกันได้นะครับ ซึ่งผมอยากจะแนะนำเลยว่า ใครที่มองหากระเป๋าเป้ที่เป็นแบบพวกน้ำหนักเบาใส่ของได้เยอะเนี่ย แบรนด์ในใจอ่ะจะมีไม่กี่แบรนด์หรอก เพราะว่าเราจะรู้ว่าน้ำหนักเบาก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากผ้าหรือว่าไนลอนอะไรเงี้ย ก็จะมีพวก ถ้านึกในใจนะ top of mind ก็จะมี Tumi Prada มีแค่สองแบรนด์นี่แหละที่เป็นพวกเด่นๆเรื่องกระเป๋าไนลอนนะฮะ ถ้าใครอยากที่จะได้ในราคาที่เอื้อมถึงง่ายๆ ก็ก็ลองดูแบรนด์ Tumi ไป ถ้าเป็น Prada น่าจะแบบ ห้าหกหมื่นไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ Tumi เนี่ยจะมาแบบไม่เกิน สองหมื่น หรือ สองหมื่น นิดๆอะไรเงี้ยก็เอาอยู่ แล้วก็คุณภาพเขาเกินตัวเลยแบบมันใช้ดีจริงๆอ่ะ ผมชอบมาก แล้วแบบดีไซน์เขาคือตอบโจทย์คือสีด้วยความเป็นสีดำแล้วก็มินิมอลไม่ได้แบบ เน้นลวดลายอะไรที่มันหวือหวาทำให้แบบมันเหมาะกับผมอ่ะ มันคือตัวผมเลยก็เลยแบบคิดว่าแบบ มัน มันสวยมันดีคือแบบอยากบอกต่ออะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูนะฮะ อันนี้ผมก็ปรับสายสะพายตามความสูงของผมนะครับ อย่างที่บอกไปผมสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ อันนี้สะพายแบบนี้นะฮะ ถ้าจะสะพายแบบด้านเดียวนะครับ มันก็จะแบบ ตรงประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบแบบสะพายแบบด้านเดียวแบบพวกที่แบบชอบปวดบ่าอะไรเงี้ย <laughs> ชอบสะพายด้านเดียว มันก็แบบเท่ๆอะไรเงี้ยนะ นี้ตรงๆด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านข้างเนาะ เดี๋ยวจะสะพายแบบเป็นเป้แบบนักเรียนนะครับ สองข้างเลย นี้พอดีไม่ได้ใส่ของอะไร มันก็จะดูแบบแบนๆไปหน่อยนะครับ แบบนี้นะฮะ ด้านข้างแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็ดูแบบเป็นเด็กญี่ปุ่นแบบเดินทางแบบ เดินไปเรียนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็แบบดู นักเรียนดี อ่า อย่างนี้ครับ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบที่จะใช้ backpack เท่าไหร่นะ ชอบเป็นทรง messenger แบบ แอล วี ที่เป็น City Keep All ที่เคยทำรีวิวไปนะฮะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่แบบ ถ้าใช้ที่เป็น backpack อะไรเงี้ย ผมแบบเป็นคนที่แพ้เหงื่อ ถ้าเกิดใช้พวกนี้นานๆมันอับที่หลังอะไรเงี้ย ทำให้แบบมันเกิดเม็ดหรือว่าผดผื่นที่หลังได้ คือแบบมันรักษามันยาก ก็เลยไม่ค่อยที่จะใช้ในส่วนของที่เป็น backpack ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะครับ ก็เลย หลีกเลี่ยงการใช้ไปนะครับ โดยมากถ้าใช้ก็จะใช้เป็นสะพายด้านเดียวอย่างเงี้ย แต่สะพายด้านเดียวก็จะทำให้เราแบบ ปวดหลังเข้าไปอีกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ใช้ทรง backpack นะครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อแบบ คือข้อดีของมันก็คือว่าเราใช้สะพายสองด้านอะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็จะสามารถที่จะแบบมีมือในการใช้ได้แบบอิสระไม่ต้องแบบคอยมือนึงมาจับกระเป๋าอะไรเงี้ย มันก็แบบใช้งาน ง่าย หยิบจับของได้ง่ายอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ลองมองมองดูในส่วนของแบรนด์ tumi นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะที่ช็อปนะครับ คิดว่ามีหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นช็อปที่สยามหรือว่าช็อปที่ King Power อะไรเงี้ย ส่วนมากผมก็ชอบไปซื้อที่ King Power เพราะว่าราคามันถูกนะครับ ราคามันกำลังดีงามนะครับ แล้วก็ตอนนี้พอไม่มีไฟบินเนี่ย บางแบรนด์มันก็ร่วมรายการด้วยทำให้เรายิ่งประหยัดงบในการซื้อตรงนี้ไปได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอฝากการรีวิวกระเป๋า backpack ของแบรนด์ tumi ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็ยังไงแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ลองไปดูกันได้ครับ ครับผมวันนี้ก็ขอไปพักก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นภูมิแพ้นะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมา แล้วก็ลองชมในคลิปถัดไปได้นะครับ ก็คือผมก็จะคอยอัปเดตสินค้าพวกนี้แหละ ก็ยังมีของมากมายนะครับ หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้เอามาทำนะครับ ก็อยากที่จะเอามาทำดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ